And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ตอนนี้นะครับมีข่าวคืบหน้าแล้วนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปเนี่ยอีกสักพักเกมก็น่าจะเปิดนะครับแต่ถ้าถึงแม้เกมเปิดแล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ได้นะครับผมจะได้รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างของวันนี้นะครับผมเป็นที่หลายคนที่คาดการณ์กันไว้นะครับผมว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมครบรอบ 125 ปีนะครับผมของหนึ่งใน partner หลักก็คือ AC Milan นั่นเองนะครับผมมาใช้ธีมกิจกรรมครบรอบนี้ ผมต้องไปดูเลยนะว่าวันครบรอบของแมนยูเมื่อไหร่ <laughs> อ้าวใครดูคลิปนี้อยู่ไปดูให้หน่อยนะครับขี้เกียจก็ไปดูให้หน่อยนะว่าครบรอบแมนยูเนี่ยเดือนไหนปีวันไหนนะครับผมเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่เอาวันนี้ก่อนนะครับครบรอบ 125 ปีฮะมาเป็นแคมเปญเพิ่มนะครับผมของ AC Milan นะครับมีแจกอะไรเนี่ย Avatar Set Badges นะครับก็คือโล่นะครับแล้วก็ Artwork นี่เดี๋ยวนี้เกมนี้นี่จะขายแบบพวกสะสมของที่ระลึกแล้วนะเนี่ยอวตารเนี่ยรูปประจำตัวนะครับผม Badges ก็คือโล่เป็นแบบโปรไฟล์ให้กับตัวเองนะครับเท่ๆอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ดูชัดๆนะครับผมนี่เป็นโลโก้ Devil นะครับผมของมิลานนะฮะเป็นอวตารนะครับผมแล้วก็มีอันนึงก็จะเป็นครบรอบ 125 ปี อันนึงก็จะเป็น Devil นะครับผมเป็นปีศาจแดงดำเนาะส่วน Badges นะครับผมก็จะมี 125 ปีนะครับผมแล้วก็ Devil นะครับผมของAC Milan นะครับที่เป็นรูปโลโก้นี้นะครับแล้วก็ AC Milan Classic นะครับนี่น่าจะเป็นโลโก้ AC Milan ยุคบุกเบิกเลยนะครับผม Football and Ticket Club นะครับก็เป็นโลโก้มิลานแบบยุคคลาสสิกดึกดำบรรพ์นะครับผมส่วน Artwork Gallery นะครับผมเราก็ยังไม่สามารถที่จะเห็นได้ว่าเป็นรูปอะไรนะครับก็จนกว่าเราจะปลดล็อกมันนะฮะแล้วก็มี Avatar Set ของโลโก้ AC Milan Classic อีกอันหนึ่งนะครับใครที่เป็นสายเก็บของสะสมแบบนี้นะครับผมก็น่าจะชอบแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นสายนี้ใครไม่ได้ชอบแบบนี้บอกว่าเอ้ยขอทองดีกว่าไหมพี่โคแจกทองดีกว่าแจก GP หรือไม่ก็แจกเปิดนักเตะฟรีนะครับผมแจกไอเทมที่เอาไปใช้งานได้ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> อ่ะมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีใน Challenge Event นะครับผม Challenge Event ไปเก็บอวตารนะครับผมแล้วก็ Objective ภารกิจนะครับก็ไปเก็บ Badges นะครับเก็บโล่นะครับผมแล้วก็ Gallery เก็บ Artwork นะครับไอแก Artwork เนี่ยก็อยู่ในแคมเปญเหมือนกันนะครับใน Objective ในภารกิจนะครับก็เข้าไปเล่นตามเงื่อนไขนะครับผมนี่ฮะมี 3 ชิ้นนะครับผมสำหรับ Artwork นะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนนะเนาะ3ชิ้นนะครับจากทั้งหมดมันกี่ชิ้นนะ6ป่ะก็จะครบ 1 รูปนะครับแล้วก็มี Challenge Event นะครับอันนี้ Objective นะภารกิจนะครับก็ลงเล่นโดยใช้นักเตะมิลานประมาณนั้นนะฮะทำประตูโดยใช้นักเตะมิลานประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็ในเกมก็จะเห็นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมส่วน Challenge Event นะครับผมก็เป็น AC Milan Legend นะครับผมเผชิญหน้า นี่ไงตามที่บอกก่อนหน้านั้นในตอนอัปเดต 4.2 นะครับผมว่าเราไปเล่นกับบอทเนี่ยอาจจะเจอ AC อาจจะเจอนักเตะตำนานนะครับไปเจอ Epic ในเวอร์ชัน Epic แล้วด้วยนะครับผมและมาเริ่มต้นด้วย Challenge Event ของ AC Milan ระดับ Legend นะครับผมซึ่งเราจะไปเผชิญหน้ากับนักเตะ Legendary ของ AC Milan นะครับผมถ้าเห็นใน teaser ตอนนั้นน่ะวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับมันก็จะเป็นไอ้นี่พวกกาก้าดีด้าอะไรพวกนั้นนะครับผมนะเล่นกับบอทนะบอทเป็นตำนานของมิลานนะครับแบบ Dream Team เนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จะได้ชิ้นส่วนนะครับ <laughs> ชิ้นส่วนอวตารนะครับของขวัญจากข้างบนนี่แหละนะก็เข้าไปเก็บนะครับเสียดายไม่มีทองไม่มีของอะไรที่เอาไปใช้แบบเล่นได้นะครับไปใส่นักเตะได้นะครับผมในแกลเลอรี่ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวกอีเวนต์เข้าไปเก็บกับบอทนะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับแคมเปญของ125 ปีของ AC Milan นะครับมีแต่แจกของสะสมเนาะอย่างไรก็ตามครับก็มี Epic มาให้เปิดกันนะครับผมของ AC Milan แกนมิลานนะครับ1993ถึง94นะครับผมมีตำนานใหม่มาด้วยนะครับตำนานใหม่ก็คือดานิเล่มัสซาโลนะครับขวามือนี่นะตำนานใหม่นะครับแต่ค่าพลังดูน่าจะน้อยนะเนี่ยค่าพลังน่าจะน้อยแล้วไม่มี skill พิเศษด้วยนะครับค่าพลังเริ่มต้นค่าพลังแบบยังไม่ได้ boost ยังไม่ได้ up นี่98นะครับน้อยกว่าฟังโกบาเลซี่แล้วก็ดิมาติโออัลเบตินีนะครับผมอัลเบตินีกับบาเลซี่นี่เป็นตำนานเก่านะครับร่างใหม่นะครับบาเลซี่มาพร้อมกับ skill พิเศษอย่าง Fortress นะครับแล้วก็อัลเบตินีนะครับผมมาพร้อมกับ skill พิเศษอย่าง Visionary Pass นะครับมี2 skill พิเศษนะครับกลางรับนะฮะอัลเบตินีนะครับเดี๋ยวดูว่าต้องดูนะครับว่าจะมาสไตล์ไหนนะครับสำหรับอัลเบตินีนะครับผมส่วนบาเลซี่เนี่ยก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถ้าว่ากันตามตรงอาจจะไม่ค่อยมีความนิยมใช้เท่าไหร่เพราะว่าตัวไม่สูงนะครับตำนานของมิลานนี่ล้นทีมมันนะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับแต่อยากได้กัตตูโซ่อ่ะอยากให้กัตตูโซ่มาสักทีนึงนะ ขอดู teaser หน่อยดินะอาจจะมีทีเด็ดอะไรก็ได้นะครับฟังโก้บาเรซี่ครับนี่จิ้มบอลเสียบสไลด์ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมนะครับบล็อก match up นะครับแล้วก็บล็อกแล้วก็บล็อก ใช้ขาอ่อนบล็อกนะครับผมนี่ฟังโก้บาเรซี่นะครับผมถ้าไม่มีเนสตาถ้าไม่มีมัลดินี่นี่ full team มิลานก็คงต้องใช้บาเรซี่นะส่วนคนนี้นะครับเดมาติโออัลเบตินี่นะครับอัลเบตินี่มาพร้อมกับกลางรับนะครับผมตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นว่าเป็นสไตล์ไหนนะครับเดี๋ยวต้องรอเกมเปิดนะครับผมหลายคนก็เชียร์ให้เป็น Destroyer หรือไม่ก็เป็น Anchorman นะครับแต่ว่า skill Visionary Pass อาจจะเป็น Box to Box หรือเปล่าวะหรือว่า Orchestrator นะครับผมเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับมีจังหวะ teaser เป็นจังหวะฟรีคิกด้วยนะครับปั่นข้ามกำแพงลูกนี้เข้าประตูไป สวยๆงามๆครับผมแล้วก็ตำนานใหม่นะครับผมดานิเล่มัสซาโลครับตากองหน้านะครับถ้ากองหน้าค่าพลัง ไม่เทียบเท่าเชฟเชนโก้เนี่ยผมก็ว่าอาจจะถูกหยิบมาใช้ไม่เยอะนะครับแต่ก็ตามสเกลค่าพลังตามชีวิตจริงของเขาเนาะนะครับมีจังหวะที่เปิดนะครับเป็นกองหน้าที่มีจังหวะ teaser เปิดอ๋อมงฮะมงทำประตูนะครับแม่ถ้ามงแบบนี้น่าจะใส่ bullet header <laughs> สามตำนานใหม่ครับผมมีอะไรอีกหรือเปล่าเพิ่มเติมถ้าดูจากกำหนดของแคมเปญ Collaboration Volume 1 ของกัปตันซึบาสะนะครับผมมันจะมีกำหนดของ3การ์ดไฮไลท์ที่จะยังไม่ได้ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือมาเนลนอยเออร์นะครับโยชัวคิมิกแล้วก็ไดโยอุปาเมกาโนโดยเฉพาะคิมิกกับอุปาเมกาโนเนี่ยมันจะอยู่ใน Objective ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะถ้าใครยังจำได้นะครับผมไปเก็บ Objective สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะบอกว่า soon soon coming soon ก็คือยังไม่มาใช่ปะนะครับถ้าตามกำหนดรอบที่2นะครับ round 2ตรงนี้นะครับก็จะมาวันนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมตามข้อมูลที่พี่โคได้แจ้งไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะได้แจกมาเนลนอยเออร์นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะแจกเป็นทาเคฟุสะคุโบะใช่ปะนะครับการ์ด collaboration นะครับการ์ดการ์ตูนนะครับแล้วก็วันนี้จะเป็นมาเนลนอยเออร์นะครับนอยเออร์จะแจกฟรีนะครับผมแล้วก็อีก2คนนะครับผมโยชัวคิมิกกับอุปาเมกาโนก็จะอยู่ในแคมเปญ Objective ก็จะถูกปลดล็อกนะครับผมให้เราได้เล่นเก็บมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับผมของกัปตันซึบาสะนะครับก็นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมี epic ของ AC Milan แบบนี้แล้วเนี่ยใครที่รอแพ็ค featuring กัปตันซึบาสะกับพวกตำนานนะฮะที่มีเอริกคันโตนานะครับผมกริสมันนะครับแล้วก็ปาตินี่มิเชลปาตินี่เนี่ย Volume 2อะไรเนี่ยนะก็นั่นก็เป็นการคาดการณ์นะครับสรุปคือน่าจะยังไม่มาเพราะแพ็ค epic วันนี้ก็จะเป็น AC Milan นะครับผมมาคู่ขนานกันกับแพ็คเดิมของ epic เยอรมนี featuring กับกัปตันซึบาสะที่ยังอยู่อีก 2 สัปดาห์ที่มีลูมินิเก้นั่นเองนะครับส่วน Volume 2นะครับผมหรือว่าแพ็คที่จะมาต่อของเยอรมนีเนี่ยก็ต้องดูกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับผมว่าจะรอแพ็คเดิมหมดอีก 2 สัปดาห์หรือไม่นะครับหรือว่าจะมาสัปดาห์หน้าหรืออย่างไรนะครับส่วนแพ็ค full team นะครับผมข่าวตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีบอกนะครับอย่างที่ผมทำคลิปไปคลิปที่แล้วเมื่อตอนช่วงเที่ยงนะครับผมในช่อง bomzaghi review นะครับผมเกี่ยวกับแพ็คแมนยูบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อินเตอร์มิลานที่เหลือเนี่ยก็ไปดูคลิปที่ช่อง bomzaghi review ได้นะครับอันนั้นก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับผมก็แต่ส่วนตัวผมว่าจะยังไม่มาวันนี้หรอกนะเดี๋ยวรอเกมเปิดครับเกมเปิดเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับเผลอๆลงคลิปไปเกมก็อาจจะเปิดเลยเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับ flintzaghi channel ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ